สวัสดีครับ พบกับสมถุยบอลสเต็ปกันอีกแล้วนะครับ บอลเต็งบอลสเต็ปทีเด็ดวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับสมหยิบฟุตบอลมา สาม คู่นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สาม คู่นะครับชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ก่อนฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สมด้วยเด้อมาที่คู่แรกนะครับลอสแองเจลิสพบกับฟลาเมงโกพบกันในเวลา แปดโมงและคู่ต่อมานะครับเอสเปรานนะครับพบกับเชลซีในเวลา แปดโมงเช่นเดียวกันครับ และอีกหนึ่งคู่นะครับน่าสนใจครับฮอนดูรัสพบกับคูราเซานะครับพบกันในเวลา ตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับมาที่คู่แรกนะครับลอสแองเจลิสพบกับฟลาเมงโกนะครับคู่นี้นะครับต่ออยู่ที่ฟลาเมงโกนะครับหนึ่งลูก โดยทั้งสามทีมนี้นะครับแข่งกันที่สนามกลางสหรัฐอเมริกานะครับโดยที่คู่แรกนะครับผมให้ที่ฟลาเมงโกนะครับคู่ต่อมาครับเอสเปรานนะครับพบกับเชลซีนะครับพบกันในเวลา แปดโมงนะครับคู่นี้นะครับเชลซีต่อให้เอสเปรานสองลูกนะโดยแข่งที่สนามกลางสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับคู่นี้ผมให้เชลซีนะครับ และมาที่คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับคอนคาเคฟโกครับนะครับฮอนดูรัสพบกับคูราเซานะครับโดยคู่นี้นะครับฮอนดูรัสนะครับเป็นฝ่ายต่อให้คูราเซานะครับราคาต่ออยู่ที่ครึ่งลูกนะครับแต่คู่นี้นะครับผมให้เป็นคูราเซาดูดีกว่านะครับ โดยสมวิเคราะห์เลยนะครับสามคู่ที่หยิบมาให้วันนี้นะครับคู่แรกนะครับฟันธงที่ฟลาเมงโก้นะครับ ฟันธงเลยนะครับที่หยิบมาสามคู่นะครับคู่แรกนะครับผมฟันธงให้ที่ฟลาเมงโก้นะครับและคู่ต่อมานะครับสมฟันธงให้ที่เชลซีนะครับและคู่สุดท้ายนะครับเอาไปนะครับคูราเซา เด็ดๆนะครับสามคู่วันนี้นะครับเข้าแน่นอนครับหนึ่งเม็ดสองเม็ดสามเม็ดเราต้องมาว่ากันอีกทีนึงครับและเพิ่มเติมนะครับส่วนใครที่อยากได้ทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปหรือตัวเน้นติดดาวนะครับ หรืออยากเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที ห้าสิบหก เด้อและย้ำอีกครั้งนะครับ แอท เอส ที ห้าสิบหก นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะและสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ